สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันจันทร์ที่ 18 กรกฎาคม 65 เนาะ คำเตือนจากทางช่องนะคะ เราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ เป็นแค่แนวทางของตัวเลขแค่นั้นนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นของเราก็คือ 9 กับ 0 นะ 90 91 92 96 97 98 00 02 03 08 09 เน้นรูดตัวเด่นเอานะคะ8กับ2นี่ตัวรองเราไว้จับ3ตัวนะ 0 9 2 8 9 1 2 8 0 8 1 3 0 3 3 นะ จับคู่ก็ 9009 9229 9889 8008 8228 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเป็นพิเศษตัวเด่นก็คือ2กับ5ตัวรองก็คือ7กับ9 2 0 2 2 2 4 2 6 2 8 2 9 5 0 5 1 5 3 5 5 7 5 9 ตัวรองก็คือ7กับ9เนาะ ก็จับคู่เอาหัวมันซื้อเอาเนาะ3ตัวก็2 5 7 2 7 9 5 7 9 3 5 7เนาะ หรือจะจับคู่ตรงนี้ก็ได้นะ2 2 5 5 2 2 7 7 2 2 9 9 2 9 5 5 9 9 7 7 9นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเป็นปกติตัวเด่นก็คือ5กับ8นะคะตัวรองก็คือ7กับ0 5 0 5 1 5 3 5 5 5 7 5 9 8 0 8 2 8 4 8 5 8 7 8 9ตัวรองก็7กับ0ก็7 0 7 7 5 7 8 0 5 0 7 0 8เอาอย่างนี้ก็ได้เนาะ3ตัวก็5 8 0 7 5 8 3 5 7 5 7 9 4 6 8นะคะ ต่อไปเป็น VIP ตัวเด่นก็คือ1กับ4ตัวรองก็คือ6กับ8 10 13 14 16 18 19 40 41 42 44 46 47 60 61 64 68 69 80 82 84 86 88ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ3ตัวก็1 4 6 3 6 8 4 6 2 4 6 8เนาะ จับคู่ก็1 4 4 1 1 6 6 1 1 8 8 1 8 4 4 8ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะคะถ้าจะรูดก็รูด8เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะคะเราเน้นรูดตัวเด่นแค่นั้นนะตัวอื่น เราไว้จับ3ตัวเด้อ เฉพาะกิจกับ VIP นะ พิเศษกับปกติเด้อเลขมันจะมาลักษณะอย่างนี้เนาะ หรือวันนี้มันอาจจะสลับสับเปลี่ยนกันเฉพาะกิจกับพิเศษ ปกติกับ VIP ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะทั้งสองแนวทั้งสี่แนวทางเนาะ ขอบคุณทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ